เอาแต่ปีมันนี่นะเอาความเอาความจำกันไม่ได้เอากะ มันได้เอากระดาษกัน จำซี่แปดปีจะพอตัวกอเคยกูเกี้ยนปากกาหัก เกี้ยนมึงกินเล่ตั้งแต่กอเคยไปรองดังเจี๊ยบจนขั้นได้อะ เกี้ยนเอาจริงเกี้ยนเอาจริงเกี้ยนจนขั้นได้ขึ้นว่า จนออกมาเป็นกอเคยตัวเอียดเอียดกันเหลา แหมโยเรียนเพื่อแกเคยดักขอกับ จักปอคอควายเนี่ยนู่นน้อยตั้งเล็กพอกินนุ่มอยู่ เกี้ยนจนหนองเข้า โบเรียนก็ออกยาวว่าควายแล้วกูว่าแบบนั้น ไอ้ติงว่าเบลยตายนี่อยู่โรงเรียนโอ้ ถ้าพี่หนูน้อยผมมากับผมเคยติงผมจอโยน เบลอที่คำว่าติง ไปไปไปเจอหมูป้อมวันก่อนผมขายหมู ก็หมูจังบนตาจังตีนหมูคำดินอยู่ใจก็เห็น ผมจ้อเราคนเมีย แล้วใครขายผมขายกับ ตีนหมูคำดินอยู่ไอ้เตียงใจเห็นก็ใจบอก เบลอแก่ตายจ้อจ้าเบลอปะ หมูแก่เต่าหัวได้ที่บอกโลกถึง ไอ้หน่วยก็จ้อกูตังมาเลย แล้วจะลาดีตายอย่างผมตุกเรียนเก่งนึงหมดก่อน ตุกเรียนเออรถขึ้นควรไม่รอด เด็กว่าเปลี่ยนเกียร์ที่แต่ลุงนุ้ยน รถขึ้นควรไม่รอดแล้วนั่น อันนู้นว่าเดี๋ยวก่อนโลก็ต่อเปลี่ยนวางนี้ไม่ตังใครเรียนก่อนหรอ คุณนึกว่าก็เปลี่ยนนั่นไม่ บ้ากันบ้านู่นเลย ผมพูดได้กับคำราชาครับ เธอพูดได้ครับ เพราะอันวันก่อนใกล้ปลาอยู่ในลาด แต่ในเจือพระวงศ์เสด็จไอ้นู่นก็แรงเจ้าต่างลาดบอกคนโหกันนี่ตายแจมบัตตี้ โลกมันรองนะโลกเจ้า นั้น พี่นุ้ยพูดยังไงเขามาตึงตามมาเอาขายปลาช่อนเหรอ มึงว่าเปลือกว่าด้วยข้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะขายปลาช่อนมาอย่างไร ปลาช่อนนี้กิโลละเท่าไหร่กว่าด้วยข้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะที่สวรรคตแล้วกิโลกรัมละแปดสิบ ก็ระวันกอดสอน ที่ยังมีพระชนชีพยังเสด็จไปเสด็จมาอยู่ในวารีนั้นว้าว วารีน้อยในพระราชกระมัง กิโลกรัมละแปดสิบห้า พอดีตอนจะว่ายน้ำพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา ว่ายน้ำให้ตองเอออ้าวตอนนั้นทำไมถึงว่ายน้ำหงายท้องมึงว่าเรือขวดทรงพระประชวรโอ้ไปต่างราช ทำไมถึงประชวรพี่หนุ่ยจะเหวยเบ็ดกันไปอ้าว ปั่นเรื่องกันปนั้น คำราชาเจ้าก็พูดไม่เป็น คำราชาเจ้านี่ก็ต้องพูดให้ดี พูดเพื่อแล้วอ๋อ คำราชาเจ้าเออ ตามมาตรงใจตรงไหนตรงหมดกว่าใจเดินราชดำเนินกว่าใจนอน บรรทุม กว่าใจนอนรับบรรทุมรับ กว่าใจนอนรับแล้วกลน จงปลัก ทรงกลน ฟ้าใจ ฟ้าใจเดินระดำเนินฟ้าใจนอนบรรทุมฟ้าใจ เดินระดำเนินเออ ตะวิ่งลุมพินี แหม ท่านอาจารย์จะให้ผมไปไหมครับไอ้พวกนี้แหละท่ามที่ไปปล่อยก้อย ไม่เป็นไรครับท่านอาจารย์ช่วงระยะเวลาที่ผมเดินกว่าจะถึงมหานครเทพสิงหนของผมนั้นแน่นอนที่สุดผมจะต้อง แนะนำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพี่หนูนุ้ยและพี่เท่งได้ ในเมื่อเธอต้องการปนันก็ไม่หวากัน ครับท่านอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นผมกราบนมัสการลาท่านอาจารย์ครับโชคดีลูกนะครับ